ชมพู่ อารยาจัดให้อย่างเดือด ปล่อยของเซตแรก บิกินี่สีขาว โพสแต่ละท่าสะท้านไปทั้งใจ พร้อมหน้าครอบครัวอีกครั้ง เมื่อซุปตาสาว ชมพู่ อารยา ขอหลีกความวุ่นวายเมืองกรุง หลบไปพักผ่อนแบบส่วนตัวที่ทะเลตราด พร้อมสามีสุดหล่อ น็อต วิศรุต และลูกชายฝาแฝด สายฟ้าและพายุ เรียกว่าเป็นทริปทะเลที่ใกล้ชิดธรรมชาติแบบหรูหราและสวยงามไม่เบาเลยครับ ด้านแม่ชมก็ไม่รอช้าสะบัดผ้า เผยชุดว่ายน้ำเซตแรก เป็นชุดแบบทูพีซสีขาว เผยให้เห็นหุ่นเซียะกล้ามท้องแน่นๆ งานนี้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น ชื่นชมหุ่นแม่ชมกันเป็นจำนวนมาก และหลายคนก็รอเซตภาพคู่กับพ่อน็อตด้วยเช่นกัน ส่วนพี่สายกับพี่พาก็แฮปปี้ล้านลาสุดๆ เมื่อได้อยู่กับทะเลกับธรรมชาติแบบนี้ครับ